นี่ถามไปเมื่อกี้ตกลงมือถือซื้อได้ไหมเพราะว่าอะไรป่ะเขาไปดูเขาไปหาข้อมูลกันมาว่าเออถ้าอายุสิบหกขึ้นไปได้ได้จริงเนี่ยนะยังไม่รู้จะได้จริงป่ะเนี่ยไอ้ดิจิมอนเนี่ยเงินกาโม่เนี่ยถ้าได้หนึ่งหมื่นจะซื้ออะไรสมมติเด็กๆเนี่ยจะไปซื้อมือถือ มือถืออ่ะปรากฏเอานี้ก่อนยังไม่ยังไม่เอาความจริงนะเอาที่เขาเอาที่เขาเป็นข่าวมาก่อน ตอนแรกบอกอย่างนี้ ตอนแรกบอกอย่างนี้นะฮะ จุลพันธ์เอานี้ก่อนจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะฮะบอกว่าเตรียมประชุมคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ต มันไม่ตั้งภาษาไทยว่าจะดิจิทัลวอลเล็ตอยู่เนี่ย ลุ้นใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไม่ใช่บาทฮะ หนึ่งหมื่น กาโม่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ควันธูปควันเทียนเพราะไม่รู้มันเท่าไหร่ ซื้อ iPhone ต้อง iPhone ด้วยเหรอมือถืออื่นไม่ได้เหรอเอออันนี้เขาพาดหัวอย่างนี้นะเป็นยี่ห้ออื่นไม่ได้เหรอต้อง iPhone เนี่ยนะเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ เห็นคำว่าได้ไหม ก่อนหน้านี้บอกได้ มันมันต้องปั่นให้ได้เพราะอะไรป่ะเด็กอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ย เขาจะอยากได้อะไรอ่ะมือถือไงอย่างน้อยเอาหมื่นหนึ่งไปโปะเงี้ยก็ยังดีถูกป่ะเออหรือว่ารุ่นที่แพงกว่านั้นยังก็ประหยัดไปหมื่นนึงนะ ถ้าซื้อได้จริงนะถ้าโครงการไปถึงไตรมาสสุดท้ายอันนี้เขียนว่าได้ มั่นใจพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่มีฝีมือ มันต้องมีฝีมือกว่าคนเก่าแน่เลยคนเก่านี่คืออะไรรัฐมนตรีการคลังเศรษฐาทวีสินซึ่งถูกนายเศรษฐาทวีสินปรับออกไปแล้วคุมนโยบายเศรษฐกิจได้อันนี้ย้ำว่าได้นะอันแรกบอกได้เห็นไหมเพราะตอนแรกเขาพาดหัวกันว่าได้ได้ได้ ปรากฏได้ไง แป๊บเดียวโอ้โหหัวเต่ายาวแล้วสั้นเล่ลิ้นทรชนนะฮะ จุลพันธ์แย้ม นะจุลพันธ์แย้ม จุลพันธ์แย้มสอดตัดสิทธิ์เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นกาโมซื้อสมาร์ทโฟนไม่ได้เออมันต้องเขียนสมาร์ทโฟนใช่ไหมไปออก iPhone เมื่อกี้ ซื้อไม่ได้ตกลงเอาไม่ได้แล้วเหรอ เอาทำไงอ่ะสิบหกปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปีเศร้าสิไม่เลือกเองแล้วนี่ไม่เลือกแล้วฉันไม่เลือกแล้วฉันไม่เลือกแล้วเธอเธอประชาชนต้องมีสิทธิพื้นฐานในการเข้าถึงสมาร์ทโฟนนะจ๊ะ สมาร์ทโฟนนะจ๊ะนี่นี่เห็นไหมผมนั่งอยู่เนี่ยอาจารย์ติดต่อซื้อตั๋วจากใครไม่ได้เลยได้จะส่งไลน์มาไว้เขานั่งทำอยู่อย่าใจร้อนคนดูเนี่ยส่งไลน์มาแล้วไม่อ่านเขาไม่เก็บตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียบเรียงชื่อก่อนส่งมาในไลน์หน้าจอเนี่ยขึ้นให้ด้วยกันนะคนคนดูเนี่ยรัวๆเลยเนี่ยนะผมอ่านข้อความไม่ได้เลยอาจารย์ขาอาจารย์ครับติดต่อมาแล้วไม่ยังไม่รู้เลยว่าได้เปล่าได้จะเอาเบอร์เนี่ยนะอ่าขออ่านข่าวต่อ อ่า ต่อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนี่เมื่อกี้เมื่อกี้บอกได้ อันนี้ไม่ได้แล้ว three days ago เนี่ย สามวันที่แล้วเตรียมประชุม นี่นะทั้งนี้ทั้งนั้นวุ่นวายชี้หายขอบอก ตกลงไอ้แค่มือถือนี่ไม่รู้แล้วแล้วเองบอกว่าคิดรอบคอบ เองบอกว่าคิดรอบคอบเอาแค่สองพาดหัวเนี่ยนะแล้วมีคนเอาไปทำแบนเนอร์แล้วไงอันนึงบอกได้อันนึงออกไม่ได้ผมก็ดูว่าอันไหนมัน fake news วะ ก็ดูวันที่ตอนแรกตอนแรกบอกได้มันต้องได้ก่อนไง มันต้องได้ก่อนไงเพราะว่าเฮ้ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบทำลายความฝันก็ว่าทำไงอะได้ต้องได้ปั๊บปั๊บหมายแล้วส่อไม่ได้ อ้าวมาดูได้หรือไม่ได้เพราะอะไรนะเขามีเหตุผลนะจ๊ะเหตุผลคืออย่างนี้แล้วท่านลองทายดูสิว่ามันได้หรือไม่ได้ท่านผู้ชมอ่า มันได้หรือไม่ได้ท่านผู้ชมมาดูนะอ่ะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คลังชี้ อันนี้เขาหลายสินค้าใช่ไหมน้ำมันเป็นสินค้านำเข้า ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้คือเขาบอกว่าสินค้าที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยหลักใหญ่ก็คือต้องเป็นสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ เพราะเงินมันจะได้หมุนเวียนอยู่ในประเทศสนับสนุนคน ทำมาหากินผลิตของอยู่ในประเทศ อ่างั้นถ้าเอาหลักนี้นะน้ำมันมันนำเข้าอ่ะเอ้ยเรารอซื้อเรารอซื้อน้ำมันที่มันมาจากอ่าวไทยได้ปะลานกระบือได้ปะ หรือมันต้องส่งออกไปหมดแล้วส่งเข้ามาใหม่เนี่ย เออเขาบอกว่าน้ำมันเป็นสินค้านำเข้างั้นไม่ได้อ่ะมาฟังท่านจุลพันธ์นะฮะจุลพันธ์ วันหนึ่งก็พันเรื่องแล้วลิ้นพันกันแล้วนะเช้าอย่างเย็นอย่างอ่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังย้ำนะฮะยังอยู่ที่เดิมบอกว่าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่นกาโม หารือรายละเอียดกันอยู่นะหลังจากที่บอกว่า final แล้วจะได้มาวันที่สิบเมษายนเรียบร้อยแล้วลงตัวรวบรัดแล้วว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเราประชุมกันเรียบร้อยแล้วโครงการนี้คิดมาอย่างรอบอย่างครอบแล้วทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์แน่นอนปรากฏเดี๋ยวขอว่าเดี๋ยวประชุมก่อนจุลพันธ์พันเรื่องเนี่ยวันละพันเรื่องเนี่ยบอกก่อน สินค้าที่เข้าร่วมเขาจะประชุมกันว่าอะไรร่วมได้ไม่ร่วมได้จริงๆเขาอยากร่วมนั่นแหละแต่เองไม่เข้าร่วมไง ที่เขาบอกหลักการคือมันต้องเป็นสินค้าที่ ผลิตภายในประเทศไม่ใช่สินค้านำเข้า ถ้าบอกอย่างเงี้ยไม่ใช่สินค้านำเข้าผมถาม สมาร์ทโฟนนี่ มันมีแบ่งไหมว่าผลิตในประเทศไทยกับผลิตต่างประเทศเออมันมียี่ห้อผลิตในประเทศไทยไหมผมไม่รู้ไงผมก็ใช้มาตรฐานทั่วไปเนี่ยมันก็ก็เห็นอยู่ว่ามัน made in China น่ะเอออันนี้ก็ไม่ได้สิถ้าเอาตามเนี้ย มันต้องเป็นสินค้าซึ่งผลิตในประเทศ ไม่ใช่สินค้านำเข้า เพราะฉะนั้นจุลพันธ์บอกว่าสินค้าที่ตัดออกแน่นอนคือน้ำมันอันนี้ไม่ถึงน้ำมันรถนะคงไม่ใช่น้ำมันพืชนะ น้ำมันรถเพราะนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิดกระบวนการผลิตในประเทศ อ้าวฟังอย่างนี้เฮ้ยมือถือมันก็น่าจะไม่ได้นะเว้ย เออมันก็ไม่น่าจะไม่ได้อะมันมีอันไหนผลิตในเมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้ยคงมีไหมมันมียี่ห้อแบบทำทำกันเองประกอบกันเองไหมเออไม่รู้ไงแต่ผมซื้อซื้อเนี่ยส่วนมากเนี่ยให้ยี่ห้อฝรั่งบางค่ายนะมันมาจบที่ Made in China หมดแหละ เออ ปรากฏว่าอย่างงี้ปุ๋ย แต่นะมีแต่เนี่ยตกลงคิดรอบคอบนะถ้านำเข้าไม่รวมแต่ ปุ๋ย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 ใส่ต้นไม้เนี่ย ถึงแม้จะเป็นสินค้านำเข้าแต่สามารถเข้าร่วม หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลได้เอ้ยเอาไงวะ เห็นไหม เฮ้ยแอปมันคงปวดหัวมากเลยนะไอไอแอปทางรัฐเนี่ยเพราะว่าเองบอกว่านำเข้าใช้ไม่ได้ นะแต่ ปุ๋ยถึงแม้จะเป็นสินค้านำเข้าสามารถร่วมไอ้หนึ่งบาทดิจิตัลได้เพราะเป็นสินค้าที่ช่วยในขั้นตอนการผลิตของเกษตรกรเออโรงงานปุ๋ยหัวเราะโฮเลยเนี่ย โรงงานปุ๋ยหัวเราะโฮเกือบโดนตัดแล้วไง เป็นสินค้านำเข้าแต่ได้ น้ำมันนำเข้าแต่ไม่ได้อ้าวเรียงมาสมาร์ทโฟนนี่ถ้าทางคงประชุมกันแปดปีกว่าจะได้เพราะสินค้ามันเยอะมากเนี่ยเพราะมันไม่ได้แปลว่าถ้าผลิตในประเทศเราได้นำเข้าไม่ได้ปรากฏปุ๋ยนำเข้าได้ น้ำมันนำเข้าไม่ได้ สมาร์ทโฟนล่ะ ส่วนโทรศัพท์มือถืออันนี้โฆษณาแฝงตลอดเลยนะสมาร์ทโฟนและ iPhone ยี่ห้ออื่นไม่มีไง เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสินค้าผลิตและนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนั้น ฟังใจตุ้มๆต่อมๆเฮ้ยถ้าเข้าจากต่างประเทศมันต้องตัดสิขณะนี้ยังไม่ตัดสิทธิ์ออก ขณะนี้ now now แปลว่ามึงพิจารณาไปเรื่อยๆจนถึงปลายปีป่ะ อ่ะถ้าพูดตรงนะถ้าผมเป็นสินค้าเนี่ยถ้าคุณบอกนำเข้านำออกเนี่ยนำเข้าไม่ได้เขาจะรู้ไงเขาจะขายอะไรเขาจะเตรียมอะไรไว้ขายที่มันเข้าโครงการอ่ะน้ำมันถูกตัดออกบริษัทน้ำมันเอาจะคิดยังไงอ่ะถ้าบอกเขาเนี่ยถ้าบอกปุ๋ยได้ปุ๋ยได้ปั๊บเอาเขาก็ต้องเตรียมของมา รอเกษตรกรโอนเงินถูกป่ะ ส่วนไอไอโฟนมือถือสมาร์ทโฟนซัมซุงสารพัดเนี่ย ตอนนี้ถึงแม้เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดยังไม่มีการตัดสิทธิ์ออกเออให้ความหวังเขาไว้ตกลงเขาจะต้องสต็อกของไหมเนี่ย เขาจะต้องเพิ่มของไหมงั้น เศรษฐกิจมันก็ยังไม่เคลื่อนไงเพราะมึงอ้ำมึงอึ้งไง แล้วมึงก็ไม่กล้าตัดออกเพราะมือถือเนี่ยมันเป็นหัวใจที่เองจะตกเขียวไอ้คนอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบถูกปะ บริษัทมือถือก็นั่งตาปิบๆนั่งมองมึงตกลงกูได้ไหมวะถ้าได้ปั๊บก็เฮสิเฮเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูนะฮะ เอส ซี บี เขามีวิจัยว่าคนอายุเท่าไหร่เนี่ยถ้าได้ไอ้หนึ่งหมื่นเนี่ยจะไปใช้อะไรบ้างไงซึ่งมันออกมาว่าไอ้อายุสิบหกเนี่ยมันจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ เออตอนนี้คงก็นั่งดูตาแป๋วเลยไงถ้าจะบอกว่าเฮ้ยนำเข้าโทรศัพท์มือถือตัดสิทธิ์อ้าวเป็นอันว่ากูไม่เลือกมึงแล้วเดี๋ยวกูไปพรรคสีส้มแล้วไม่เห็นไหมตัดผมก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ไม่ต้องผูกโบก็ไม่ต้องนะไม่ต้องแต่งเครื่องแบบไม่ต้องเกณฑ์ทหารไม่ต้องไหว้พ่อไม่ต้องไหว้แม่ไม่ต้องเคารพธงชาติไม่ต้องไหว้ครูไอ้ก็ลูกพรรคนั้นดีกว่า เขาถึงได้อ้ำอึ้งไงจุลพันธ์บอกว่าตอนนี้สมาร์ทโฟนถึงแม้ว่าจะนำเข้ายังไม่มีการตัดสิทธิ์ออกเอานะวันนี้นะพรุ่งนี้ไม่รู้บ่ายนี้ไม่รู้นะเขาต้องชื่อจุลพันธ์ไงวันหนึ่งพันข้อความอ่ะพันแบบอ่ะลิ้นพันกันน่ะ จะต้องมีการพิจารณารายละเอียดมึงจะพิจารณาอะไรมากมายเออถ้าบอกว่านำเข้าแล้วไม่ได้ซึ่งมันก็อาจจะถูกต้องไงเพราะว่าอยากสนับสนุนสินค้าในบ้านเรามันก็ต้องไม่ได้ มันก็ต้องไม่ได้ไอ้นี่ยังไม่มีการตัดสิทธิ์ออกกลัวคนอายุสิบหกนะเทกระจาดเนี่ย ต้องพิจารณาต้องนำเสนอที่ประชุมต้องพูดคุยกับร้านค้าต้องให้จำกัดความชัดเจนเขาว่ารอชัดเจนที่ไม่ชัดเจนนะคือมึง อ่านข่าวยังงงเลยเช้าได้ได้ไม่ได้เนี่ยเอาไง คนเขาจะเตรียมสินค้าหุ้นมันถึงไม่ขึ้นไม่ลงไงเพราะไม่รู้ว่าจะเอายังไงตกลงมือถือเอาได้ไหมน้ำมันบอกไม่ได้ปุ๋ยบอกได้ เออ เสื้อผ้ายี่ห้อต่างประเทศคงไม่ได้มั้งเออแต่ไอคนซอฟต์พาวเวอร์แม่งใส่ต่างประเทศทุกอย่างเลยเว้ย ไม่สนใจนี่เงินมันโกงข้าวเน่ามาไง แถมให้ข้อมูลต่อว่าเนี่ยรอรอความชัดเจนก็เขารอเองมันจะชัดจะเจนเมื่อไหร่เนี่ยว่าคิดรอบคอบแล้วไงรอความรอการวางแผนเชื่อมฐานข้อมูลเพื่อสรุปรายละเอียดทั้งหมดสรุปกี่รอบแล้วเว้ย สิบเมษาก็ว่าสรุปวันนี้พฤษภาแล้วก็ยังไม่สรุปแถมให้ข้อมูลซึ่งไม่มีข้อมูลต่อว่า สินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เป็นสินค้านำเข้า เช่นห้ามไปเติมน้ำมันเพราะน้ำมันนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ก่อให้เกิดการผลิตการจ้างงาน ส่วนสินค้าที่อยู่ในการพิจารณานี่ผมอ่านตามเขาเลยนะเช่นสมาร์ทโฟน iPhone ทำไมต้อง iPhone เดี๋ยวผมเป็นซัมซุงผมจะประท้วง ก็บอกสมาร์ทโฟนอย่างเดียวเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะนี้ขณะนี้ ขณะนี้คือเมื่อวานนะยังไม่ได้ห้ามต้องเอาข้อมูลมาดูรวมทั้งร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการได้ต้องมีคำจำกัดความที่ชัดเจนข่าวว่าชัดเจนที่ไม่ชัดเจนคือมึง คือมึงคือรัฐบาล เออตกลงสรุป ถ้าทางจะซื้อได้ซื้อไม่ได้เนี่ยถามหน่อยสิแต่ที่แน่ๆนะผมว่าเป็นหนี้ถูกไหมไม่มีสิทธิ์ใช้หรอกไอ้กาโม่เนี่ยนะแต่ว่าเป็นหนี้แน่ๆก็คือต้องมาหาเงินใช้หนี้เนี่ยไอ้หนึ่งหมื่นกาโม่เนี่ยนะรวมแล้วห้าหกแสนล้านเนี่ยไปอีกสิบปี